สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมา วิเคราะห์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลครับประจำงวดวันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ <coughs> ก็จะเป็นการวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวส่วนอีก น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ ค่อยทำพิธีการเสี่ยงธูปนะฮะจะได้ไม่ไม่ไม่งงกัน <coughs> เนาะก็จะมีเป็นสองชุดแล้วกันนะครับ อ่ะท่านไหนเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปต่างๆนะฮะ ก็พยายามที่จะทำนะครับที่ ให้มันไม่เงียบเหงา ให้มันมี อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เคลื่อนไหวเลยนะฮะมันก็จะปิดการมองเห็นเรานะ <coughs> จากนั้นก็จะกลับมาอีกเหมือนเดิมนะครับสวัสดีคุณปราณีครับสวัสดีไปทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับที่ รับชมย้อนหลังฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทาง YouTube ก็ดีหรือว่าจะเป็นทางอ่า TikTok ก็ดีครับนี่ หลายๆช่องทางนะฮะที่เราจะติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ แล้วก็ แม่หูถูกหวยนะครับ รอบนี้ หมดนะครับเดี๋ยว <coughs> อีกรอบวันที่ยี่สิบนะครับอีกรอบเดี๋ยววันที่ยี่สิบเนาะท่านไหนที่ชมอยู่นะครับค่อยว่ากันนะฮะวันที่ยี่สิบนะครับเดี๋ยวค่อยเอานะท่านไหนที่อยากจะได้นะครับเป็นอ่า ครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับอ่าห้าสิบชุดเดี๋ยวเอามาห้าสิบชุดสุดท้ายนะครับ นี่นะฮะ หูถูกหวยนะครับเอาไว้เสี่ยงโชคนะฮะติดโทรศัพท์มือถือติดกระเป๋าสตางค์ ติดประตูบ้านนะครับ ประตูห้องพักก็ได้รถยนต์ก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับนี่คือหูถูกหวยโดยเฉพาะนะครับเขียนตามศาสตร์จีนโบราณฮะ นี่นะครับศาสตร์จีนโบราณเอาไว้สำหรับ เสี่ยงโชคนะครับใครที่ไม่มีโชคเอาไปครับปรับดวงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะส่งให้ที่ยี่สิบนะครั้งนี้หมดนะครับเอาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉย หมดนะฮะ ท่านไหนอยากจะได้เดี๋ยวค่อยทักข้อความมาแล้วกันนะครับหรือทักไลน์มาก็ได้เนาะ <coughs> อ่ะเข้ามาแล้วกดแชร์ครับ นี่ ท่านไหนยังไงบ้างเข้ามากดแชร์นะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่ รัฐบาลโอ้ไม่ได้ ไลฟ์ วิเคราะห์รัฐบาลนานมากนะฮะ อ่าสักครู่นะครับ มีแค่ไหนเราก็วิเคราะห์แค่นั้นแหละครับ ขอให้คนท่านที่ชมอยู่ อ่าเฮงๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่าถ้าไปใกล้วัน <coughs> ใกล้วันมาก ไม่ทันนะฮะ เป็นใช่ไหม พอไปใกล้วันแล้วไม่ทันนะครับ โอ้แต่ว่าผมคำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับ กลัวมันชนเลขดังจังเลย โอ้กลัวกลัวชนเลขดังจังเลยฮะ <coughs> เดี๋ยวนะครับ สักครู่ สิบหกมิยอ ชนก็คือชนละครับ <coughs> มันไปทางนี้ฮะ <coughs> ชนก็คือชนนะฮะ อ่ะมาเลยดีกว่านะครับ ใครกดแชร์ขอให้เฮงๆแล้วกันนะครับโอ้คนดูเยอะจังเลยฮะ <laughs> มาโอ้มาแล้วมาแล้วนะฮะรอกันก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจริงๆเรามาก่อนเวลาเนี่ยนะครับอ่าพอดีแล้วตอนนี้บ่ายสองสามสิบนาทีนะครับ กดติดตามไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปต่างๆนะฮะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นี่ นะมานะฮะ ชมอยู่ถ้ามันตรงใจก็จัดได้เลยนะครับ ตรงใจก็จัดได้เลยนะ มีเลขอยู่หนึ่งสองสามสี่น่าจะห้าตัวนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมาย เอาแบบเน้นๆเมื่อวานลาวพัฒนานะครับจบข่าวนะฮะ เข้าป่าแล้วอันนี้ อ่ารัฐบาล สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพราะว่าลิงก์วางให้แล้วนะฮะ อันนั้นคือซื้อลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายนะครับมีลอตเตอรี่จริงนะฮะ <coughs> นาคราลอตเตอรี่ครับสามารถที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ได้เลยนะครับ โอนตังปุ๊บใบละแปดสิบบาทนะฮะ นะลอตเตอรี่ออนไลน์ โอนตังปุ๊บแล้วก็กดชำระนะครับอยากได้เลขไหนก็จิ้มเอาครับไม่ต้องไปเดินนะฮะ <coughs> ชอบหนึ่งสองก็ search คำว่าหนึ่งสองครับ ชอบเลขอะไรยังไงก็ search หาได้เลยนะฮะ ก็จะขึ้นมาทั้งหมด นอกจากเลขหมดนะฮะ ถ้าเลขหมดเขาจะไม่ขึ้นนะ นัคราลอตเตอรี่นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูหน่อยนี่นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เวลาเราเข้ามาเนาะ เดี๋ยวละไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะอ่ะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่เนาะ กดตามลิงก์ที่ผมบอกนะครับมันก็จะเข้าไปทาง ไลน์ฮะ แล้วก็กดปุ๊บนี่ฮะสมัครสมาชิกกดไปหนึ่งครั้ง นี่ฮะ ก็จะบอกให้เราใส่ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับระบุแล้วก็ยินยอมกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ค่อยใส่หมายเลขบัญชีนะครับแค่นั้นแหละฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับนี่นะฮะพอเข้ามาปุ๊บก็จะขึ้นมาจอแบบนี้อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้สมัครนะฮะอีกเครื่องนึงสมัครไปแล้ว นะครับ <coughs> ก็จะสามารถจิ้มได้เลยนะครับว่าอ่าจะซื้อเลขไหน เลขตรงไหนอะไรยังไงนะครับนั่นแหละครับ <coughs> เนาะแล้วก็กดชำระเงินนะฮะ คุณก็จะได้ลอตเตอรี่ตามที่ อยากจะได้ครับเดี๋ยวผมหาดูก่อน มีแบบฟอร์มให้ดูนะฮะ สำหรับนักราลอตเตอรี่นะครับ นี่ครับอ่าเนี่ยมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะฮะ นี่ <coughs> นะ เราก็ สมมุติว่ากด ชอบหนึ่งแปดแล้วก็พิมพ์หนึ่งแปดตัวนี้ครับแล้วก็ค้นหาเลขมันก็จะขึ้นหนึ่งแปดมาเพียบเลยครับชอบเลขอะไรฮะสามหนึ่งมันก็จะขึ้นสามหนึ่งมาเพียบเลยฮะอย่างนี้เนาะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนักคาราลอตเตอรี่นะครับสวัสดีคุณแอนแอนนะครับส้มส้ม <coughs> มีท่านไหนครับคุณจอยนะฮะ อ่ะไปเลยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะครับ รัฐบาลคนชมอยู่ขอให้ถูกนะฮะงวดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ ลบตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะสับสนกันนะฮะ วันที่สิบหกนี้นะครับ <coughs> สิบหก มิถุนายน เลขเด่นนะครับ แม่เด่นแล้วแบบตัดไม่ได้ด้วยนะฮะ คนดูก็เยอะจริงๆนะครับ <laughs> อ่ะ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาวันไม่ใช่วันหยุดนะฮะแล้วก็เวลากลางวันด้วย รัฐบาลฮะ โอ้แต่ผมว่าตัวนี้เด่นนะครับ สองนี่ผมว่าเป็นตัวเด่นนะสอง สอง หนึ่งครับ แต่จริงๆผมจะเขียนหนึ่งสองนะแต่ว่าสองมันตัวเด่นเอาสองขึ้นหน้าแล้วกันนะฮะ <coughs> สอง แปดครับ หนึ่ง หกครับ สาม หนึ่ง ไม่น่าจะซื้อได้เนาะ คิดว่าอ่ะตัดออกไปเลยครับเขียนไว้เฉยนะฮะ แล้วก็ หกสาม ผมตัดให้แล้วนะครับผมไม่ซื้อไม่ได้นะครับเพราะอะไรครับว่าวันนี้ วันนี้เป็นวัน ที่ พุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ เสียชีวิตนะครับสามสิบเอ็ดปีพอดี วันที่สิบสามด้วยโอ้โหไม่น่าจะซื้อได้นะครับ สามหนึ่งหนึ่งสาม ใช่ไหม สามสิบเอ็ดปีนะฮะ แล้วก็ วันที่สิบสามด้วย อ่า ตัดให้แล้วนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อไปก็ได้ครับแต่หลังๆมาก็ก็แปลกดีอ่าเดี๋ยวนะครับ <laughs> ขาไปโดนกล้อง หลังๆก็แปลกดีครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เลขอย่างนี้ก็ออกนะครับเลขที่มันซื้อยากๆมันออกดีจังเลย มันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ สามตัวครับอันนี้ที่ชอบเลยนะอันนี้ที่เด่นเด่นจริงๆนะครับ แต่จริงๆอ่ะแปดหนึ่งควรจะมาด้วยเนาะบ้านเลขที่ผมเนี่ยนะครับ อ่าสวัสดีนายอุดรครับ มาสามตัวครับ เอาไหนไหนทางนี้มาแล้วนะครับ แปด สอง หนึ่งนี่ หนึ่ง หก สามขีดเส้นใต้ไว้หน่อยนะครับเน้นๆนะฮะ เน้นมาอีกตัวหนึ่งครับสอง หก สาม ขีดเส้นใต้ไปอีกฮะ อีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัว สาม ห้าสาม ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือตัวเด่นครับแต่ว่า จากการคำนวณดูแล้วนี่นะครับ จากการคำนวณดูแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะเบิ้ลนะครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะมีโอกาสที่จะเบิ้ล ถ้าสมมุติว่าเบิ้ลเนี่ยนะครับ แต่มีโอกาสจริงๆนะครับที่จะเบิ้ลนะฮะ ผมจะเขียนไว้ให้ นะ ผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลนะ กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับจะได้เฮงๆเนาะ หนึ่งหนึ่งนะครับ สองสอง สามสาม อันนี้เอาแบบรอบคอบเลยนะ สี่สี่ แล้วก็ หกหกครับ อันนี้ในกรณีถ้าเบิ้ลถ้า เบิ้ล นะครับ แต่มีโอกาสเบิ้ลนะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีโอกาสเบิ้ลนะครับเพราะว่าหลายสูตรนี้ชี้ไปทางเบิ้ลนะครับ ส่วนตัวรองไม่ได้เอานะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยออกตัวรองแล้วเจ็ดสองนะ สองเจ็ดเจ็ดสองนะฮะแต่ว่าตัดทิ้งมันเป็นตัวรองไงครับ อันนี้เอาแต่ตัวเด่นนะครับ แม่ที่ที่คิดว่านะ นี่นะครับหนึ่งหกสามนี่น่าสนใจมากนะฮะ แต่จะซื้อได้หรือเปล่านะอ่าพวกนี้ผมวิเคราะห์นะ หนึ่งนะฮะ วันเสียชีวิต พุ่มพวงดวงจันทร์สิบสามนะครับเดือนหกหนึ่งหกสามเอารีบซื้อฮะ จริงไหม ตอนนี้เขายังไม่คิดหรอกครับแต่ว่าอีกสักพักนึงเนี่ยนะครับ หาซื้อไม่ได้แน่ๆนะครับเอาลองดูนะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะหาซื้อได้อยู่นะครับอ่าเข้าไปที่นคราลอตเตอรี่ก็ได้ครับ หรือจะไปเดินเดินดูก็ได้นะ คิดว่าน่าจะยังได้อยู่ หนึ่งหกสาม สามหกหนึ่ง หกสามหนึ่งอ่ะ ส่วนตัวถัดมาเนี่ยนะครับสองหกสามเนี่ยนะฮะ อันนี้ มันชนกันครับ ชนอีกสูตรหนึ่งซึ่ง แม่แต่หกสามมันก็เลยกลายเป็นตัวเด่นขึ้นมาทันทีนะครับ นะ โอ้อยู่ในกระดานไม่น่าไม่น่าผิดพลาดนะผมว่านะฮะ อันนี้สูตรหนึ่งนี่จะเด่นนะครับตรงนี้ อีกสูตรหนึ่งจะเด่นตัวนี้นะครับ แต่จับมารวมกันก็นี่นะครับได้แปดสองหนึ่งพอดี เนาะ หนึ่งหกหกสาม โอเคครบไหม ครบ แต่หนึ่งสามหกหนึ่งหกสามเนี่ยน่า มันติดมาหลายสูตรครับ ฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ นั่นคือแนวทางนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวสัก พรุ่งนี้วันพุธเนาะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ เดี๋ยวมาว่ากันนะฮะในเรื่องของการเสี่ยงธูปบารมีอากงนะครับ ว่าจะไปทางไหนนะ แต่ว่าอันนี้เอาวิเคราะห์ก่อนนะครับ แบบเน้นๆนะฮะขอให้โชคดีนะครับใครไม่เห็นก็มาชมย้อนหลังเลยนะฮะใครที่ชมอยู่แล้วก็จดไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีคลิปมีอะไรยังไงจะได้กดเข้ามาดูนะครับ อ่าตามนั้นนะครับขอบคุณนะครับขอให้โชคดีทุกท่านเฮงๆฮะ แล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวค่อยทักมาแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับโชคดีเฮงๆทุกท่านครับสวัสดีครับ